บรรยากาศข้างในกะ ถือว่าดีเลยครับต้นไม้ต้นไหลเยอะแยะมากมาย หม้องจอดรถก็ถือว่าดีครับ สำหรับภูกระแต ร้านค้าก็ถือว่ามากมาย บืดกินอึดอยากครับ
มาร้อยยี่สิบเลย เลยมันเน่า
ห่วงยางก็มีครับ
เน่าเฮ็ดอันนั้นกิน
ห่วงยางใหญ่ห่วงยางน้อย
เฮ็ดปลาแดกเฮ็ดอันนั้นอยู่บ่
เขาสิไปเดียกันแล้วแต่ก็แต่ผมมุก ว่าได้ครับ
ห่วงห่วงยางนี่มันเซาจั่งใดครับ
อ่าสี่สิบ
พวงละสี่สิบหกสิบครับ
อ๋อ
สี่สิบหกสิบ
ห่วงใหญ่นี่คือหกสิบเนาะ
แม่น
ครับผม
ห่วงน้อยนี่คือสี่สิบบาท
สี่สิบ
สี่สิบบาท
เสื้อเด้ครับ
บ่มีเวลาจำกัดครับ
เสื้อเด้ครับบัด
เสือต้องห้าสิบครับ
เสื้อตัวห้าสิบบาทโอ้
ครับผม
ราคาพอฟังครับ ดีเลย หกสิบสี่สิบ
บ่บ่ได้บ่ได้จำกัดเวลาครับ
อ๋อ
เล่นเลย
พ่อใดครับผู้กระแตพ่อใดอยู่ครับกับมองยืนบ่รับประกัน
บ่ได้จำกัดเวลาพร้อม
บ่จำกัดเวลาแล้วแต่สิขึ้น
อ้อ
ปากแหละ
ดีครับ <laughs> เอาจนปากแหลกเลยแล้วว่ะ
ครับผม
<laughs> นี่เชียงโซ่พร้อมอืม ดีดีดี เข้าท่าเด้ครับ บางหม้องมันจะจำกัดเวลาครับแต่ว่าอยู่ภูกระแตนี่ บ่จำกัดเวลาครับ หุ่มดี <laughs> ครับผม น่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ ผุดขึ้นมาใหม่ครับ น่าจะอยู่ราวๆสามปีสี่ปีครับสำหรับภูกระแต พี่น้องว่างก็ค่อยมาเล่นครับเดี๋ยวผมพาลงไปเบิ่งข้างล่าง บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีร่มรื่นพร้อมครับ
ไผเป็นหยังเดี๋ยวนี้ ไผเป็นหยัง
สุดๆกับกับบรรยากาศภูกระแต อู้บรรยากาศดีไรครับ สวยมากสวยมาก คลื่นปานทะเลเทเทา น้ำ สะอาดครับน้ำสะอาดดีใสดีครับ หลายคนอาจจะมองว่าขายทะเล ทะเลอุบลครับ มองนี้คือเขื่อนสิรินธร แต่ว่าตำแหน่งที่ตั้งอยู่นี่คือ ภูกระแต เออ ภูกระแตครับ สุดครับ สวย ยาวนะครับ พื้นที่เล่นน้ำนี่จากฝั่งนี้ไปถึงฝั่งโน้นครับจะเป็นโขดหินมาเลยครับ จะเป็นโขดหิน โอ้เย็นมันก็เลิกเล่นน้ำ ม่วนเด็กๆม่วนแน่ครับ เมื่อกี้นะครับ สวยนะบรรยากาศแบบนี้ครับ บรรยากาศวันพักผ่อน ฝั่งนั้นจะโขดหินใหญ่ครับ อ่าว่างๆมาเล่นได้ครับ พาครอบครัวมาเที่ยวได้ครับช่วงสงกรานต์ สวยครับสวย บรรยากาศ ภูกระแตครับ โอเคครับ สวัสดีครับ